ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอนที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่มาหลานกลับจีน เย่เฉินพามาหลานมาซื้อของพิเศษและของขวัญต่างๆในราคา สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในนิวยอร์กโดยเฉพาะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรแต่คราวนี้เขาแค่คิดว่ามาหลานจะช่วยเซียวชูหรานในสหรัฐอเมริกา ตอนห้าโมงเย็นเย่เฉินและเซียวชูหรานส่งมาหลานไปที่สนามบิน เจ เอฟ เค ในนิวยอร์ก เพราะเขาซื้อตั๋วโดยสารชั้นหนึ่ง มาหลานไม่รีบเร่งที่จะผ่านขั้นตอนการลงทะเบียน แต่พูดกับเย่เฉินและเซียวชูหรานว่า ชูหราน ลูกเขยที่ดี คุณทั้งสองไม่ต้องทำงานหนักเพื่อส่งฉันเข้าไปข้างใน และดูฉันผ่านจุดตรวจความปลอดภัยตอนนี้ เพื่อนที่พี่สาวแนะนำโดยซิสเตอร์เฉินบังเอิญอยู่บนเที่ยวบินเดียวกับฉัน เธอบอกฉันในวีแชทเมื่อกี้ว่ามีห้องรับรองชั้นหนึ่งทันทีที่ฉันเข้าไปที่สนามบินเธอขอให้ฉันรอเธออยู่ที่นั่นสักพักแล้วรอจนกว่าเธอจะมาถึง แล้วเข้าไปเช็คอินด้วยกัน เซียวชูหรานไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยคิดว่าแม่ของเธอต้องบินนานกว่าสิบชั่วโมงเพื่อให้มีเพื่อนอยู่บนท้องถนน แม้ว่าจะเป็นเพียงการแชทก็ตาม มันจะง่ายกว่ามาก อย่างไรก็ตามเซียวชูหรานจำได้ว่าพี่สาวเฉินและสมาชิกในครอบครัวที่แปลกประหลาดเล็กน้อยของเธอในขณะนี้ ดังนั้นเธอจึงสั่งอย่างรวดเร็วว่า แม่ไม่เป็นไรที่จะบินกับคนอื่น แต่เธอต้องระวังอย่ามากเกินไป เชื่อใจผู้อื่นโดยเฉพาะอย่าไว้ใจให้คนอื่นทำเงิน หรือขายหุ้นกับคุณ และอย่าให้คนอื่นยืมเงินโดยไม่ได้ตั้งใจเข้าใจไหม มาหลานพูดด้วยรอยยิ้มว่าโอ้ แค่แตงโมสามลูกกับอินทผลัมสองลูก ใครคิดได้ ครอบครัวของพวกเขารวยมาก ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอกลัวการพูดคุยของเซียวชูหราน ดังนั้นเธอจึงรีบพูดว่า แต่ไม่ต้องห่วงแม่ของคุณ ฉันไม่ใช่มังสวิรัติ ฉันเดินทางไปทั่วโลกมาหลายปีแล้ว ฉันเคยประสบความสูญเสีย หรือไม่ สีหน้าของเซียวชชูหรานดูเขินอายเล็กน้อย และเขาคิดในใจว่า ทำไมเจ้าถึงได้ทนทุกข์ทรมานเพียงน้อยนิดตลอดหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังจะแยกจากกันเซียวชูหรานไม่ต้องการพูดอะไรอีก ดังนั้นเขาจึงพูดว่า แม่ให้ความสนใจมากขึ้นบนท้องถนน และคุณต้องให้ความสนใจกับการพักผ่อนด้วย อย่าพูดคุยกับคนอื่นนานๆหลังกลับจีนแล้วร่างกายจะเจ็บมากถ้าไม่ได้พักผ่อนระหว่างทาง โอ้ไม่ต้องห่วง มาหลานพูดด้วยรอยยิ้ม แม่ดูแลตัวเองได้ สบายใจได้ ลูกเขยที่ดีของแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันมาก คุณสามารถอยู่กับฉันที่สหรัฐอเมริกาได้อย่างสบายใจ สุรัน แม่กำลังรอคุณกลับบ้าน เย่เฉินพยักหน้าเบาๆ และพูดด้วยรอยยิ้ม โอเคแม่ อย่าลืมบอกเราเมื่อคุณขึ้นเครื่องบิน ตกลง มาหลานตกลงอย่างเต็มใจ รถขับไปที่ประตูทางออกของสนามบินอย่างรวดเร็วเนื่องจากมาหลานไม่อนุญาตให้เย่เฉินและเซียวชูหรานส่งเข้ามา เย่เฉินจึงจอดรถไว้ตรงข้างถนน และหลังจากช่วยมาหลานนำสัมภาระออก เขาและเซียวชูหรานดมองดูเธอผลักกระเป๋าเดินทางของเธอไปที่ทางเข้าสนามบินด้วยกัน เมื่อมาหลานกำลังจะเข้าประตู เขาโบกมือให้เย่เฉินและเซียวชูหราน และตะโกนเสียงดัง เซียวหราน เย่เฉิน เจอกันเร็วๆนี้ เมื่อเซียวชูหรานเห็นว่าแม่ของเธอต้องการจะกลับไปประเทศจีนเพียงลำพัง ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเศร้า และไม่เต็มใจที่จะจากไป น้ำตาก็ไหลอย่างควบคุมไม่ได้ เธอโบกมือแล้วสำลัก แม่ คุณต้องบอกเราก่อนจะขึ้นเครื่องบิน โอเค ไม่ต้องห่วง มาหลานพูดแล้วโบกมือให้ทั้งสองคน และเดินเข้าไปในสนามบินอย่างช้าๆ ตอนที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ในเวลานี้เธอไม่รู้ว่าอะไรจะรอเธอต่อไป มาหลานเข้าไปในสนามบิน และไม่รีบไปที่จุดตรวจความปลอดภัย แต่พบห้องรับรองชั้นหนึ่งตามคำแนะนำของจงชิววาเธอนั่งอยู่ได้ไม่ถึงสิบนาทีเมื่อผู้หญิงที่แต่งตัวหรูหราเดินเข้ามาพร้อมกับกระเป๋าเดินทาง และกระเป๋าถือ มาหลานจำผู้หญิงคนนี้ได้อย่างรวดเร็วด้วยรูปประจำตัวบนวีแชทและรูปถ่ายในแวดวงเพื่อน และนั่นคือจงซีวาเพื่อนใหม่ของเธอ ดังนั้นเธอจึงประหม่าเล็กน้อย แต่ก็ตื่นเต้นเล็กน้อย และโบกมือให้เธอ และพูดด้วยรอยยิ้มว่า สวัสดีคุณจง ฉันชื่อมาหลาน โชคดีที่ได้พบคุณนมเมื่อจงซีวาเห็นมาหลาน เขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความประหลาดใจว่า โอ้มาหลาน ในที่สุดเราก็ได้พบกัน คุณรอที่นี่มานานแล้ว ฉันขอโทษจริงๆ ฉันยังคงจัดประชุมอยู่ก่อนมาสนามบินฉันไม่รู้ว่าต้องทำอะไรทั้งวันเลย มันทำให้หัวฉันใหญ่ขึ้นจริงๆ มาหลานพูดด้วยรอยยิ้มว่า ผู้หญิงเข้มแข็งอย่างเธอคงยุ่งมากในยามปกติ จงซีวานั่งลงข้างมาหลาน และพูดด้วยรอยยิ้ม มาหลาน คุณเป็นเพื่อนของพี่เฉินนั่นคือเพื่อนของฉันอย่าสุภาพระหว่างเรามันเป็นคุณเสมอคุณพูดตามตรงเถอะ ฟังดูเคอะเขินสำหรับฉัน ปกติแล้วในบริษัททุกคนพูดกับฉันแบบนี้ในที่สุดฉันก็ได้เพื่อนใหม่แต่อย่าใช้คำนี้อีกมาหลานคาดไม่ถึงจริงๆว่าจงซีวาที่มีฐานะร่ำรวยเช่นนี้จะเข้าถึงผู้คนได้มากขนาดนี้โดยไม่ต้องเสแสร้งและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปจะทำได้เธออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจอนิจจาแม่มีคนบอกว่ายิ่งคนนี้รวยเท่าไหร่คุณภาพก็จะยิ่งสูงขึ้นฉันไม่เชื่อมาก่อนแต่ตอนนี้ฉันเชื่อนิดหน่อยแค่ดูคำพูดและพฤติกรรมของคนสิไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาจะทำได้มาหลานเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้พบเพื่อนกับคนแบบนี้ด้วยความคิดในใจนี้มาหลานยิ้มอย่างรวดเร็วและพูดว่าเอาล่ะในเมื่อคุณพูดอย่างนั้นฉันจะไม่สุภาพกับคุณแล้วยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันใช่จงซีวายิ้มเล็กน้อยและถอนหายใจโอ้พูดตามตรงฉันยังรู้สึกเสียใจอยู่เล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกันและเป็นเวรเป็นกรรมที่จะได้กลับจีนในวันเดียวกันเธอควรนั่งกับฉันจริงๆนะกลับด้วยกันโดยเครื่องบินส่วนตัวเราจะได้คุยกันดีๆคุยกันระหว่างทางแต่เรื่องเลวร้ายมากยิ่งคิดก็ยิ่งหดหู่มาหลานพูดอย่างรวดเร็วโอ้นี่มันอะไรกันอย่าคิดอย่างนั้นเราจะมีโอกาสในอนาคตบางทีครั้งต่อไปที่เรามาสหรัฐอเมริกาเราจะสามารถขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของคุณได้จงซิวว่ากล่าวด้วยรอยยิ้มว่าหลังจากที่คุณมาถึงเกาะฮ่องกงแล้วคุณสามารถขอคืนเงินค่าตั๋วสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปและใช้เวลา สองถึงสาม วันบนเกาะฮ่องกงกับฉันได้เครื่องบินของฉันน่าจะมาจากฝั่งกันสตรีมด้วยหลังจากการซ่อมบำรุงตามปกติลูกเรือได้บินเครื่องบินโดยตรงไปยังเกาะฮ่องกงจากนั้นฉันจะใช้เครื่องบินลำนี้เพื่อพาคุณไปที่จินหลิงเป็นการส่วนตัวมาหลานดีใจมากแต่รีบพูดอย่างสุภาพว่าโอ้ทำไมคุณถึงอายเป็นปัญหามากเกินไปสำหรับคุณเที่ยวบินจากเกาะฮ่องกงไปจินหลิงใช้เวลาเพียงสองหรือสามชั่วโมงฉันจะขึ้นเครื่องบินเองได้จงซีวาโบกมือของเขาคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อคุณมาถึงเกาะฮ่องกงนั่นคือสถานที่ของฉันคุณเป็นแขกรับเชิญฉันในฐานะเจ้าบ้านคุณสามารถทำตามการเตรียมการของฉันได้มันเกิดขึ้นแล้วที่ยังไม่เคยไปจินหลิงแวะมาดูได้นะคะเมื่อมาหลานได้ยินสิ่งนี้เขาไม่สุภาพต่อจงซีวาอีกต่อไปแต่พูดด้วยรอยยิ้มว่าถ้าคุณมาถึงจินหลิงฉันจะขับรถไปรอบๆจินหลิงอย่างแน่นอนฉันไม่มีเครื่องบินส่วนตัวแต่โรลส์รอยยังมีอีกคันสำหรับสคันลิแนนและฉันจะดึงการ์ดขึ้นมาให้คุณอย่างแน่นอนโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ติดตาม